แกก็จะเจอกับความรักที่สมหวัง คนคนนี้เขารอแกอยู่ เขาจะมาทำให้แก happy สุดๆ แล้วก็จะมาเติมเต็มทุกอย่างให้กับแก
ก็ฉันก็บอกพี่คิมไปว่าฉันปวดหัวอะ
โอ๊ยไอ้จูน นี่ฉันจะด่าแกเรื่องไหนก่อนดีเนี่ย เรื่องที่แกบ้าหรือว่าเรื่องที่แกมีข้ออ้างโง่ๆหรือว่า โอ๊ยอะไรของแกเนี่ย
โอ้ยเหอะนี่อีนกไปไหนเนี่ยยังไม่กลับมาอีกอะฮะ
แกไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลยนะ ฉันขอเหตุผลดีๆสักข้อได้ไหมว่าทำไมแกถึงไม่ไปกับพี่คิมอะ
ไม่มี
ไม่มีเหตุผลด้วย เพื่อนฉันอาร์ตมากเลย นี่ แกไม่มีเหตุผลใช่ไหม แต่ฉันมีเหตุผลว่าทำไมแกถึงต้องคบกับพี่คิม
เหตุผลอะไรอะ
ฟังให้ดีนะ ไพ่สามใบเนี่ย จะบ่งบอกเรื่องราวความรักของแก ทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต
ไอ้แหวน ฉันขอเลยนะเว้ย เวลาที่แกดูดวงเนี่ยแกเลิกใช้น้ำเสียงจริงจังแบบนี้สักทีได้ไหมฮะยิ่งกับหน้าแบบนี้เนี่ยฉันกลัว
เปิด The Tower ที่ผ่านมาเนี่ย แกเจอแต่ความรักที่ยุ่งยาก ยุ่งเหยิง คนรักนอกใจ ซึ่งแกไม่สามารถกลับไปรักกับเขาอีกแล้ว เป๊ะเลย ไอพี่เบน เปิด The High Priestess ปัจจุบันเนี่ย แกกำลังลังเล สับสน อ่อนไหวง่ายกับเรื่องความรัก เลิกลังเลได้แล้วจูน ถ้าหาดีกว่าพี่คิมได้เนี่ย มาถีบฉันเลย
และอนาคตอะ
เปิด The World เลิศมาก ถ้าแกผ่านความลังเล ความสงสัยไปได้แล้วเนี่ย แกก็จะเจอกับความรักที่สมหวัง คนคนนี้เขารอแกอยู่ เขาจะมาทำให้แก happy สุดๆ แล้วก็จะมาเติมเต็มทุกอย่างให้กับแก
เดี๋ยวก่อนนะแกหมายความว่ายังไงที่บอกว่า เขารอฉันอยู่
ก็พี่คิมไงเขารอแกอยู่ไม่ถูกหรอ
อาจจะไม่ได้มีแค่พี่คิมก็ได้ที่รอฉันอยู่อะ
แล้วแกคิดว่าเป็นแค่ไอพี่เบนซ์เหรอ เชื่อฉันนะเว้ยจูน ไม่มีใครที่จะประเสริฐรอแกได้นานเท่าพี่คิมอีกแล้ว
ฉันไปนอนเนี่ย
อ้าว อะไรของแกวะเนี่ยไอ้จูน อ้าวไอ้นก ทำไมสภาพเป็นอย่างนั้นวะน่ะ ยังกับไปฟัดกับใครมา นี่ อย่าบอกนะ ว่าแกเมาแล้วลงไปเล่นน้ำอีกแล้วอ่ะ
มีคนรออยู่
ครั้งสุดท้ายที่ใจฉันสั่น มันแปลว่าฉันกำลังรักใคร ยิ่งเกิดอาการห่วงใย ยิ่งมั่นใจได้เลยเมื่อเห็นเธอแล้วหวั่นไหว มันทำให้ฉันแน่ใจว่าฉันรักเธอ ความ